สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังชมช่อง After Work กันอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการอัปเดตคลิปครั้งแรกในรอบ ครึ่งปีนะครับ ก็เกือบเกือบครึ่งปีนะครับ 5-6 เดือนแล้วนะครับ หลังจากที่ปล่อยคลิปสุดท้ายออกมานะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ดูสภาพสวนนะครับ หลังจากที่ผ่านมา 5 เดือนนะครับ ที่ห่างหายกันไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการห่อฝรั่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นการห่อครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆ นี่เป็นการห่อครั้งแรก ห่อครั้งแรกนี่ผมห่อประมาณ น่าจะประมาณสัก 1,700 ลูกนะครับ เพราะว่านับตามจำนวนถุงนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับ สำหรับถุงที่ใช้ก็ เป็นถุงสีนี้นะครับ ถุงป้องกัน UV นะครับ เป็นถุงป้องกัน UV ขนาด 6x12 นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะใช้ 6x14 ก็ได้นะครับ คิดว่าฝรั่งรุ่นแรกนี้น่าจะใช้ 6x14 น่าจะดีนะครับ เพราะว่าการห่อครั้งแรกนี่ฝรั่งลูกมันจะใหญ่โตเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าผมเคยห่อเอาถุง 6x12 มาห่อแล้วมันโตแล้วมันดันถุงนะครับ มันคับถุง ว่าลูกมันโตมากนะครับ นี่นะครับสภาพปัจจุบัน อันนี้ผมได้มีการตัดหญ้าไปแล้วนะครับ เมื่อต้นเดือน อันนี้ก็เริ่มงอกมาอีกแล้วนะครับ นี่ นะครับ ทรงต้นก็จะเตี้ยๆแบบนี้นะครับ ผมไม่ให้มันสูงนะครับ เพื่อนๆ ผมไม่ให้มันสูง เพราะว่ามันจะทำงานยาก การห่อก็ต้นหนึ่งก็ตกประมาณ สัก10กว่าลูกนะครับ บางต้นก็จะเยอะ บางต้นก็จะน้อยนะครับ ตามสภาพความสมบูรณ์ของต้นนะครับ มีการตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับลูกที่จะห่อก็ ลูกประมาณนี้ก็ห่อได้แล้วนะครับเนี่ย ประมาณเหรียญ5 บาท 10 บาทนะครับ เพื่อนๆ ก็ห่อได้แล้ว ในการมัดปากถุงห่อผมก็ รอบเดียวนะครับ มัดแค่รอบเดียวไม่ได้มัด2รอบนะครับ รอบเดียวก็อยู่แล้วนะครับ เราก็ดึงให้มันแน่นๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเลือกกิ่งที่จะห่อนะครับ ก็ เลือกกิ่งที่มันดูแล้ว มันหักยากนิดนึงนะครับ ถ้ากิ่งตั้งๆเนี่ยส่วนมากมันจะหักนะครับ เท่าที่พบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ กิ่งไหนตั้งๆนี่มันก็จะหัก เพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ไหว ที่มันหักก็เพราะว่าลมแรงด้วยนะครับ ที่ธาตุพนมลมแรงมาก ลมแรงเหมือนคล้ายๆกับลมทะเลเลยนะครับ แรงยังไงอย่างนั้น นี่นะครับหัก หักก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ เพราะว่า ถึงฝรั่งในกิ่งถึงกิ่งมันจะหักไปแล้วแบบนี้นะครับ ลูกมันก็ยัง ไม่เสียหายนะครับเพื่อนๆลูกมันก็ยังไม่เสียหายเพราะว่า มันไม่ได้ขาดนะครับกิ่งมันไม่ได้ขาด เราก็ รอให้ลูกมัน แก่แล้วค่อยตัดลูกแล้วค่อยตัดกิ่งทิ้งก็ได้นะครับ ถ้าจะตัดทิ้งตอนนี้ก็เสียดายอยู่ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้นะครับ สภาพ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับ หญ้าก็จะรกหน่อยนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฝนทิ้งช่วงนะครับ ดินมันแห้งผมก็เลย ไม่ได้ตัดหญ้านะครับเพราะว่า อยากให้มี หญ้าคลุมดินหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าหญ้าคลุมดินเนี่ยดินมันจะชุ่มตลอดนะครับ มันไม่โดนแสงแดดโดยตรงดินมันก็จะชุ่มนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับมันก็ ไม่ค่อยมีอะไรให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับเพราะว่า มันมาถึงขั้นตอน สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ถึงขั้นตอนห่อแล้ว ระหว่างทางก็ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูเยอะแล้วนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับเกี่ยวกับการดูแล และการแต่งกิ่งนะครับ พอมาถึงขั้นห่อแล้วก็คิดว่า ทุกคนก็น่าจะไปได้เองแล้วนะครับ นี่ ผมก็พยายามศึกษาหาความรู้ มาจากหลายๆแหล่งนะครับกว่าจะตกผลึกนะครับก็ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่เข้าใจก็ กลับไปดูคลิปแรกๆนะครับที่ตั้งแต่คลิปเริ่มต้นปลูกเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกเลย เดี๋ยวพาดูจากหัวแปลงนะครับสภาพจากหัวแปลง จะได้เห็นสภาพรวมๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีศาลา หลังน้อยนะครับตรงริมสวนนะครับนี่ตรง ร่องสวนนะครับทำค่อมร่องสวนไปเลยผมทำไว้พักผ่อนนะครับบางวันอากาศร้อนมากๆผมก็ลงมานอนตรงนี้นะครับตอนกลางคืน ก็จะเห็นว่ามีมุ้งนะครับ บ้านก็อยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆก็ อันนี้ก็เป็นบ้านถือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับก็ ลงมานอนก็เย็นดีนะครับไม่ต้องเปิดพัดลม เย็นมากจนเป็นหวัดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสภาพ มันก็จะมีต้น เล็กต้นใหญ่ต้นที่ยังได้ห่อแล้วก็ต้นที่ได้ห่อแล้ว นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ห่อแล้วนะครับบางต้นที่มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากผมดูแลไม่ดีอย่างพวกนี้นะครับ ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ก็สภาพต้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ค่อยๆปรับปรุงนะครับ ก็ค่อยๆเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใส่ปุ๋ยก็จะเห็นว่าหญ้าที่ตัดแล้วผมก็จะเอามาคลุมแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะ กลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ทุกต้นก็จะเหมือนกันนะครับหญ้าที่ตัดแล้วไม่ได้ทิ้งนะครับไม่ได้โกยไปทิ้ง ก็จะเอาสุมไว้ที่ โคนฝรั่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูในร่องสวนบ้างนะครับ นอกจากฝรั่งแล้วก็ ยังมีปลานะครับในนี้ในร่องสวนเนี่ย ในร่องสวนผมจะเลี้ยงปลานะครับ เป็นปลาจาระเม็ดนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่อง After Work ก็ขอรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง After Work ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ